กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม TheMrNon Channel นะครับวันนี้เราอยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอดรันทดซิตี้ภาค 3นะครับอยู่ใน part ที่ 10ยาฮู โอเค วันนี้เรามาเล่นกับคู่หูผมเหมือนเดิมนะครับก็คือคุณปองงแล้วก็ เด็กในสังกัดใหม่นะฮะ มาขุดทราย ขึ้นยังล่องออกเขาไหมออกเขาไหมบ้าง
เงี้ยว
โว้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 ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ ไปเชื่อไปใหม่ท่านปอเข้ามาแล้ว อันนี้ ไอดีของท่านปอแต่ว่าผู้ใดเข้ามาวะ โอ้ท่านปอเข้ามาแล้วนะฮะอันนี้มอแมนตอนนี้ เจนุ้ยเนี่ย แล้วอาปอเดี๋ยว
เอาหัวกลาง
<laughs> ตายแล้ว จีนุ้ยจีนุ้ย นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อนนอนนอนนอนเร็วนอนเร็วคำเร็วคำเร็วคำเร็ว นอนก่อนนอนก่อนหลังหลัง อย่าขุดอย่าขุดอ๋อ โยมหมอกโยมหมอกมาโยมหมอกมานี่โยมหมอกมานี่โยมหมอกมาโยมหมอกมา เก็บไปตัวเก็บไปตัว มันขำแล้วจีนุ้ย เห็นยังอยู่
เอาบาท
โอ้ซอมบี้มันมาโอ้ creeper เกิด creeper เกิด
เออมันเกิดมาดิ
เดี๋ยว creeper เกิดจีนุ้ยเห็นยังอยู่คือไม่ยอมนอนเห็นยัง
นอนบ่ได้
เห็นยังอยู่เครื่องข้างหรือจังไหน
มันนอนบ่ได้นอน
เป็นคือนอนบ่ได้
แสดงว่าต้องล็อกอินไหม
ไปใส่นะไปใส่นะ เข้าบ้านเร็วเข้าบ้านนอนนอน โอ้ ยิงบ้านยิ่งไม่มีกระจกอยู่โอ้ตายเรียนออกบ้านเสือวะใช่ไหม
ตรงนี้สงสัยเปิดตรงสมัครเก็บบอกไม่อ่ะ
สมัครอีกหนึ่งเลยสมัครรถ
เดี๋ยวเปิดลองพยายาม เปิดสมัคร
ฮะ
โอ้ยชาติบอกนะ
เกือบไม่เหลือขี้นะฮะ มันซาก็นี่ซ้ำมันซาก็นี่เกยตื่นแล้ว จินุ้ยยังนะจินุ้ย โอ้ย
ข้าผิด
ทำอะไร
ไอ้ต้นยางน้ำไม้ดัง
เผลอแลนออกมา
เอา
เดี๋ยวไปนึงออกไปก่อนไป
ไม่ได้
เตะออกเลย
ของหายไปไอ้นุ่น
บ่หายดอก
กูเขียนใหม่นุ่นไปเลยเด้
อยู่เฉยๆสิวะ ไอ้นี่บ่ได้เป็นนางเอกอย่างเลยทีนี้
บ่ ซื้อยากระดาษ ไอ้นุ่นกูลาพีดยัง
ขุดแล้ว ว้า ลำบาก ว้าวุ่นเลยครับผมเข้ามาทีโอ้ ภาพแหลก
นอนมันนี่
เด้งมาเดี๋ยวออกเข้ามาเดี๋ยวออกเข้ามาให้เดี๋ยวออกเข้ามาให้ไปนึง ได้อย่าก่อกรรมอะไร
อ๋อ ไอ้มันหมุน มันหนี
ที่
โอ้โอ
ไปทางนี้วะ นี่ก็
จะมีคนตายนะฮะ
อันนี้ ไหนเล่า
ของหายหมด
เดี๋ยวมันแอบร้อยค่ะ
ไม่เหลือขาดจีนุ้ยติดบักไม่หิน
ว้า ไอ้นั่นไปเก็บของว่ะ
เก็บในของเต็ม
โอ้ my god ไอ้นั่นเด็กมันเห็นยัง
ผู้ใดเป็นคนให้ขุดน่ะผู้ใดเป็นคนให้ขุด มาจ่อเฮือนเสยวันนี้ไหม
เห็นลาบอีดไหม
จีนุ้ยจัดการดิ ข้างหลังอ่ะจัดการดิ เห็นไหมจีนุ้ยขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนจัดการให้นั่นนั่น จัดการผีไพ่ไอ้นั่นนั่น
ก็แต่กินใจหายเลย
บรูน้ำจัดการให้นั่นจัดการให้นั่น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 
เนี่ย
แมน โอ้โอ้โอ้กระตุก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  <laughs> ก็ตอนแห้งเดี๋ยววะ ที่ขามได้ดีวะ หยังอีกโอ้ย จีนุ้ยอย่าขูดห้ามขูดใต้บ้าน โอ้ย อย่าขุดสิวะ ไอ้นี่มารอบไหนป่วนทุกรอบเลย รอบก่อนขโมยฐานหนูพี่จดจำหน่อยว่าจีนุ้ยมันขโมยฐาน
มันบ่อยมากเลย การจอหน้า การ เดี๋ยวนะหาเรียนออกมา
ขั้นกันเลย เฮ้ยทานหายไปไหนมา
ทานอร่อยมาก
เลยพี่คนถามว่าทานหายใส่หมดจีนุ้ยเรียนออกบ้านเลย จีนุ้ยเชื่อทานได้บ่
โอ้เรียนออกบ้านอีกแล้ว
ช่วยลอยนอนเขาเราออกก็ได้
โอ้ย เขาไม่คาดหรอกลบเอ็กอย่าล็อกอินเอ็กบ็อกออกว่ะ เป็นนึง ลงไปเห็นหยังบอกเนี่ยลงไปเห็นหยังโอ้ขุดบ้านอีกมันขุดบ้านอีกโอ้ยซอมบี้เขาไปอีกโอ้ย เชี่ย อ้าย
มอดไอ้รถแรงอ่ะ
อุดนี่คือเก่า บ่ต้อง เอาดินมานี่เอาดินมานี่
ไหนได้
ไปขุดเป็นโพรงใต้บ้านซอมบี้ก็เกิดใต้บ้านตัวจะมีก้าวเอ้ยโอ้ย แล้วไข่โทรมาอีกโอ้ย พี่จุนุเฮ็ดมาเขาหลุด ขุดพงใต้บ้านอีกมันผีเกิดใต้บ้านนะบ่ผีอาวุธบ่มี ประตูกับบ้านก็บ่มีหน้าต่าง
ว่าลง ชื่อเข้าซ้ายให้ เหมือนกัน มับ มับเด้งเข้ามาเบอร์ แก้ไขที่นี่
ไอ้จีนุ้ยต้องรับกรรมโดยชีวิตอ้าวแมงมุมไต ว้า เชี่ย รันทดแต่ว่าอยู่คนเดียวก็รันทดได้ เฮ้ยตัวอะไรวะ แมงมันนี่บักของเกม ซอมบี้ถือใยแมงมุมปักยางไงเลย ของในตัวเจ้ามันหายเด้อลูกพี่ความผิดจีนุ้ยเด้อมันความผิดที่ข่อยเด้อ
เออ
พอจีนุ้ยมันขุดโพงไปแล้วข่อยก็เลยเตะมันออกก่อนแล้วข่อยก็เลยอุดโพงใหม่ จีนุ้ยก็เลยตายคาหันเลยถึกบล็อกอัดตาย แล้วที่เหลือของเจ้าคือมีแค่สุดเกาะเท่านั้นแตกกระจาย
เย่มันเข้าไปเลยวะ
ไปพ้น เป็นบ้านที่ไม่มีกระจกเลยนะฮะเข้าทำอะไรมันไม่ได้นะฮะ เอ้ยนั่นเศร้าแล้ววะ
มันต้องขอช่องใดอยู่
เดี๋ยวไปนึงนะ
บทประสาทน้ำเอกบอก
เจ้าเข้าไปในการตั้งค่าของ Minecraft กดเลื่อนลงไปครับมันจะมีคำว่า account มันจะเป็นรูปตัวสกิน Minecraft เครื่องหนึ่งอะ
ที่ว่าเอาเห็นหน่อยจะมักไหมวะ
ให้สมัครใหม่เบอร์ใหม่
ต้องไปที่แบบบังคับกันเนี่ย
ข่อยบ่อยู่นำเจ้าข่อยก็บ่รู้นำเจ้ามันสิแก้จั่งใด เออ อ้า อย่า อย่าแม่งเอ้ยมันแกงเนี่ยมึงมาตรวจกูหาที่เตียงยังแมงมุมกูตายกูตาย ไอ้เชี่ยอย่ามาใกล้กูว้าว ว้าวเล็กเล็กเล็ก เดี๋ยวเดี๋ยวโคราโนไอ้เชี่ยเอ้ยมันแกงแล้วมึงมาตรวจกูยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเอ้ยซอมบี้น้อยแม่งเอ้ยซอมบี้น้อยยุ่งนะ พี่
โอ้ยนก
เกือบตายเหลือครึ่งหัวใจ ว้าวไอ้เชี่ยกำลังเชื่อมหอบลูทูธอยู่ creeper creeper แม่งเลยเหลือกำลังฝืนแล้ววิ่งสิวะวิ่ง
ไปซอยเจ้าบ่ได้แล้ว
กินนี่ไม่ใช่เดี๋ยวลูกพี่มันเสียน้ำห้องอีกวันหนึ่ง
บ่รู้ ตอนนี้ข่อยพยายามเขาอยู่บ่
ว้าว แม่งไงกูตาย
โอ้
กูตาย
ยของยากของเย็นเว้ย
ไอ้เชี่ยเอ้ยกูจะจำไว้ไอ้ creeper แม่งของกระจายก็จะดุยบอกว่าถนัดเลยของกระจายเต็มน้ำเลย <laughs> เชี่ย ต้องเก็บเวลใหม่แล้ววันนี้เมื่อกี้เวลเท่าไหร่มาลืมดู เฮ้ยเวนเอ้ย เวรกรรมจริงๆฝนตกหัวก็เศร้าฝนตกอีกวันที่นี่ซอมบี้ขึ้นน้ำได้อีกวันที่โอ้ย เมื่อกี้นึงก็ขุดโพรงใต้เฮือนอีกผีเกิดใต้เฮือนอีก
มือจากสายว่างเพิ่ง
ไอ้นั่นยังบอกกูดีกว่า
อุดจังไดมีคนโทรมาระวังอ้ายกำลังขี่เขาไปอุดในโพรงนี่
โอ้
ลูกพี่มาเขาหายได้ลูกพี่ โอ้มีฟ้าผ่าอีกมันนี่ ประตูน่ะบัดมีบ้านเขามีประตูแต่บ่มีหน้าต่างเลยลูกพี่หน้าต่างเขาก็เป็นผีเขาเดี๋ยวพ่อมาที่นี่ ตาย คาบดาบไหมคาบดาบไหม
ต่อข้าวเลยตุ๊กแตกไปนู่น
เขาซื้อยังเขา
ว้า ว้า พี่ มันโยนหอกเลยข่อยเงื้อต้องมีถือดาบ บักถือ
Hey, Daddy.
หอกกันยางก็ตามข่อยว้า มากูหายไม่ใส่ปะ เงื้อต้องมีไหลแม่งเอ้ยผมก็สอบฝนจะตกอีกโอ้ยรันทดคนเดียว มาอยู่นี่มาอยู่นี่โอ้ยมาอยู่นี่เจอมาเจอมาแล้วว้าจะเกิดตัน บ่วีเขาว่าเมียดาบบ่วี
ไอ้นู่นบ่บ่ามันก็ไปย้อน
ตั้งไหนไหม
ตั้งหรอบ่
เอาใจอยากเลย ตั้งไม่ได้ถือยาวเกิน ตั้งมั่วปวด
อีจีว่าได้บ่ เอาออกมา ตรงได้แล้วล่ะ
อู้ อู้พอ creeper อีกเลือดกับบ่มี
บ่ได้บ่ได้
ต้องมีหมวกท้อต้องมีหมวกโซอัพหมวกโซอัพ ตอนกลางวันก็ยังมีผีได้นะฮะทุกคนฮะ
ตัวนี้ไปแอดนะไป
เดี๋ยวแป๊บนึงคอยต้องหาที่ปลอดภัยก่อนนึงตัวคอยมันสิ
เกมมิ่งเกียร์
อุ้ยฝ่าพาเฮ้ยฝ่าพาลงหัวกูเด้อกูตายฮะอย่านะใส่หมวกเลยจังหวะนี้อยู่ใต้ต้นไม้
ไอ้นู่นน่าเทียฝ่าผ้ากระจกสิแตกไว้นู่น
มันเคยเห็นมาแต่มันก็บ่แตกดอก
แต่เสียหมดอยู่หรอก
ทุกคนฮะ
ไอ้นุ่นขา
ผมกลับเข้ามาแล้วนะฮะตอนนี้ก็เกือบตายนะฮะไม่ได้อัดไว้
ไอ้นุ่นขาไอ้นุ่นอุดไว้
เดี๋ยวจะเพิ่มเด้อ
ออกว่าได้เลย
ผู้ใดคนกุด
Hey, Daddy.
ลอกกินนี่ครับ
เปิดระเบิด บ้านกูเป็นหู creeper อีกแล้ว โอ้ เวยเนยของแตกกระจายเลยของข่อยบ่ตายแต่ว่ากล้องนะของแตก เปิดหีบอยู่ในปลดอันนั้นไหมปลดหีบลง creeper ยืนอยู่ต่อหน้าเด้อ กำลังกระพริบเลย เฉย แม่งยังไม่ได้คาบดาบเลยกำลังคาบเลยโอ้ยเฮ้ย
เอาบ่ไอ้นุ่นว่านอนบ่
นี่ก็กำลังเคร่งเครียดอยู่ เส้นข่อยมาอีก
เออตอนแรกคือนั่งไหลลื่นดีๆอยู่ตั้งหลังมากคือเหลื่อมลั่นทดอีกเลยวะ
ทำหน่อยกำลังรอกินอยู่
เวยเอ้ย
เนี่ยทำหน่อยเยอะจะทราบหมด ทั้งวันนะ จะได้81อยู่ยังพันอีกกระดิกอยู่
โอ้ย
หาหมดเลย
เฮ้ยมันก็เป็นเสีย
เป็นสัตว์ เอาได้แล้วบ่ขึ้น
มันเขาเอ็กบ็อกเลยพวกนี้มันก็เป็นชื่อสิ
เป็นยังไงวะ
คือหยัง เฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไรซื้อนี่บ่
บัว คือนี่มันถีหรอว่ามัน
เฮ้ยทั้งวันทั้งคืนเอาดิ
ข้าไม่ได้กรีดมานานแล้ว
โอ้ยเครื่อง
โอ้ดีนะ pickaxe diamond ยังไม่หาย เครียด เป็นเครียดฮะเป็นเครียด
โอ้ยแล้วนี่ไปโหลดนี่ยังไม่อีก
ไม่โหลดงานเก้านะ
ไม่แห้งเขาโดนเลย โอ้เดี๋ยวแล้วทำหน่อยเดี๋ยวแล้ว เรา
ถึงหมดเหี่ยวใจ
ไปใช้ว่าตา
โอ้ เหี่ยวใจ ไปนั่งเหงาเอ้
ใช้ว่าตาเดี๋ยวเราบอกนั่น
โอ้ท่านปอมาแล้วท่านปอมาแล้วนะครับผม <laughs> ท่านปล่อยให้ผมอยู่คนเดียวแบบโอ้
เอาไม่ครับกูเด้งเงี้ยยีก
โอ้
โอ
ลันท้ดสุดๆนะครับดาบไปก่อนเลยฮะ
ย
ไม่ไหว
เขาได้เกี่ยว
ข่อยบ่ไหวข่อยคาบดาบไปก่อนเลย
ตาย ตายฮักกู ไม่ต้องเล่น กูบ่ขึ้นมา
กดเสื้อหน่อยจ้ะ ขอลองละอย่ามาป่วน ประตูแหว่งเลย อุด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 
อ้าวนี่ไปจับไปเรามีเปอร์เซ็นต์นี่เนาะ
โว้เจ้าอยู่ทั้งมา ลงมาเนี่ยลงมาเนี่ยเดี๋ยวข่อยไป เอาดอกไม้ก่อน
Let's go ของเสียหมด
มีแค่สุกรนี่หีลูกพี่
ทำหน่อยว่างเพิ่ง
ลูกพี่ลูกพี่ แม่งมันสิมักต่อเจ้าอีกแล้ว มันแกล้งแล้วหามเอ้ย ที่มันยางตอดยางคน ลูกพี่
ปรับปรุงก่อน
ซากุระไหมมันคอยจะไปเอาของอยู่ อ๋อมันคือแหลกแท้ ตายมือนี่ มาแหลกอะไรตอนสู้กับสเกลตัน มันไม่ใช่เลยนะ รอข้าก่อนนะไอ้หนุ่มเอ้ย
นี่ก็เปิดไปเลยโอ้ยนั่นนี่ปั๊บนั่นนี่ปั๊บรูปมือตัวนี้ ปั๊บเศร้าเป็นรูปมือแบบนั่นนี่
ปั๊บแล้วปั๊บแล้วปั๊บกลับแล้วปั๊บกลับแล้ว ขั้นเขียวเนาะ
แง้งของเสียไปใส่มันทำหน่อยกูว่างเพิ่งไปใส่เนาะ
มันจำเป็นต้องให้เจ้าตายหรือ เขาจะต้องอุดบล็อกไว้แล้วที่นู่นก็ได้เอ็ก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 ตายค่าบล็อก เราจะกลับไปที่ไบโอมแล้วนะฮะเพื่อไปดอกไม้ด้วยแล้วก็ไปรับคนด้วย เฮ้ยข้าเจอแล้ว ใช่ไหมวะ
เรียนนึกไปเลย
ก็ที่ฮอด3 ทุ่มก็สิแล้วมั้ง
โอเค มันค่อยไปแกมช่วงนั้นก็ได้
โอ้ลูกพี่ ผมแลมาเจอร่างโจรมาลูกพี่เอาไงดีวะ
ลุย
เอาอยู่แล้วเหรอ
เออของมันลันตดเร็วนี่
บ่ข่อยบ่เอาพี่ข่อยอยู่คนเดียวข่อยของบ่มีข่อยแค่มา แวะมาสิมาเอา เฮ้ยนี่มันข่อยย้อนกลับมาหม้องเก่าลูกพี่ไบโอมเอาข่อยคือตกมาวะ จะว่าหยังอุ่นเฮือนมาเด้อลูกพี่ข่อยบ่อยู่เฮือนเด้ วีเอาอันบักอื้อบ่เอาบักอื้อบ่
บ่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 อยากได้มือ เฮ้ยแม่นเลือกกูตายซะหน่อยตายซะหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย skeleton skeleton แม่ง skeleton หิมะ ผมบ่มัก skeleton ทุกประเภทเลย ยาบเดี๋ยว skeleton มาอีกนะ โอ้ยมามีดีแค่นั้นแล้วโดดก็บ่สูง สิตายย้อนสิละอ้าว
ไอ้แม่นนู่นนี่ อีกนึงแล้ว เอาไปทุบเตียงสีฟ้าออก
ลูกพี่
มันแหลกเกิน
ข่อยตายเนี่ยข่อยไปหาอยู่นู่นเลยได้ลูกพี่
เฮ้ยมันก็มาสิไว้นะแม่น
โอ้ยแม่ประโหลด ปึ๊บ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 
มาสิไว้นะแม่นในเวียน
โอ้
กูแลกกันสิดอกกูแลกกันสิดอกกูแลกกันสิดอกได้ลูกตามาแล้ววะ
เฮ้ย
ได้ลูกตาพอมานึง
ปึ๊บ สอง ทางหลังเพิ่มทางหลังเพิ่ม ทางหลังเพิ่ม ไปเพิ่มก่อนฮะ
เล่นกันหลายคนอยู่กับตีตรงนี้
หลายๆคนอยู่มันเป็นข่อยกำลังถ่ายหนังนะว่าตรงๆเลยกำลังถ่ายหนังไม่ครับ ข่อยเป็นผู้กำกับคนได้หรอพี่
หนังยังดอก
หนังแบบคาดแนวฆาตกรไหม
โอ้นึกว่าหนังดีลึกคือ
พันเฮียข่อยถ่ายหนังเอกไม่ครับบ่ลูกพี่
บ่รู้ว่ะ มันน่าจะม่วนอยู่
คืออยู่เด้ถ่ายหนังเอกไม่ครับอ่ะ
แม่งขวานกูแตก
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย แปลว่าใกล้ถึงแล้ว ผมย้อนกลับไปดูคลิปเดิมตัวเอง
ขวาน แตกแม่งเอ้ย มาสิ
เออซอมบี้ดักหน้า โดมซากุระอยู่ข้างหน้าแล้ว
โอเคครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ เอ้ย ไม่ใช่ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe นะครับ